สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาแก้ไขท่อน้ำรั่วเลยครับท่านผู้ชมฝ้าพังหมด เปียกหมดเลย เห็นไหม เปียกไหมหมดเปียกหมด ดู ตู้โชว์ น้ำ เต็มพื้นเลย ไหลออกมานี่เลย นี่คือน้ำรั่ววันนี้นะครับ ทุกอย่างช่างเล็กได้เช็คและไล่ดูหมดแล้ว พอมาถึงน้ำปั๊มทำงานมาตลอด ไม่ตัด น้ำไหลลงมาตามฝ้า ลงมาตามนั้น ดีไม่โดนไฟช็อตครับท่านผู้ชมนี่ มีไฟ มีซีดี มีปลั๊กไฟ ตรงนี้มีทีวีแล้วเอาทีวีออกไปแล้ว ดูสิฝ้าพังหมดเลยครับวันนี้จะส่งงานลูกค้าด้วย ต้องมาแก้งานเยอะเลยครับสำหรับช่างฝ้า มันมีสาเหตุนิดเดียวครับท่านผู้ชมได้เช็คดูหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนอันนี้คือห้องน้ำชั้นสาม ตอนนี้ชั้นเล็กอยู่ชั้นสอง สาเหตุนิดเดียวแต่ทำให้งานมันพังเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมต้อง เช็คดูให้ดีนะครับอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับสำหรับงานประปาท่อรั่วท่อซึมนี่ต้องจำเป็นและสำคัญมากครับสำหรับช่าง ไปขึ้นไปดูข้างบนกัน ดูสิดูสิ ไปครับดูข้างบนกัน ขึ้นมาก็จ้าเอ๋เลยครับ เห็นไหมผนังเปียก นี่คือน้ำนะครับ ชื้นเลยเปียกเลย ไปดูในห้องน้ำกัน นี่คือห้องน้ำ ห้องที่เกิดเหตุ ดูสิครับน้ำ นี่คือไม่มีใครใช้น้ำนะครับเมื่อกี้ฉันได้เข้ามาปิดเรียบร้อยแล้ว ดูสิครับท่านผู้ชม สาเหตุและเหตุผลนิดเดียวครับคือวาล์วตัวนี้ สายดีแตก ถ้าแตกยามค่ำคืนน้ำท่วมแน่นอนครับแต่วันนี้มันเป็นบ้านเพิ่งสร้างเสร็จยังไม่มีใครมาอยู่จะนัดลูกค้าเข้ามาดูวันนี้ครับ ดูครับจะเปิดวาล์วแล้วนะ นั่น ปิดพอแล้ว มันจะอาบ อาบลงไปตรงขอบกระเบื้อง ทะลุลงไปข้างล่าง ไหลไปตามพื้นแล้วลงไปโดนฝ้าข้างล่างเปียกพัง นั่นแหละคือเหตุผลที่น้ำรั่วน้ำซึมทำให้ฝ้า และไฟช็อตตามบ้านต้องดูแลและระวังให้ดีนะครับสำหรับงานนี้อันตรายมากๆครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสายดีใหม่ เส้นนี้นะครับ นะครับ ดูกันว่าสายดีเราจะเอาแบบนี้มันเป็นน่าจะแบบเดิมนะครับสแตนเลสแบบเดิมครับ ไป ดูกันเลยครับ และนี่ครับคือผลพวง ที่มันลงมาข้างล่าง นี่คือชั้นล่างนะครับ เห็นไหม นี่คือชั้นล่างหน้าบ้านครับนี่ที่จอดรถ น้ำรั่วแค่สายน้ำดีแต่มัน ยิงซอดเข้าไปในผนัง ซึมลงมาตามผนังดูสิครับท่านผู้ชม เนี่ย แย่มากๆเลย เราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่คือชั้นล่าง นี่คือชั้นสอง ดูฝ้าไฟไปหมดเลยครับท่านผู้ชม สำหรับบ้านใครมีน้ำรั่วน้ำหยดน้ำย้อยก็อย่านิ่งนอนใจนะครับ มันไหลลงมาที่เนี่ย พื้นนี่เปียกหมดเลยซึมมาข้างนอก ไป ขึ้นไปข้างบนกันชั้นสาม เนี่ยครับน้ำยังเปียกอยู่เลย นี่แหละคือต้นตอของมัน ตรงนี้เลย นี่เห็นไหม เปลี่ยนสายน้ำดีจบ อันนี้คือสายใหม่เราซื้อมา หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วมาดู สายครับนี่ไง นี่ครับเห็นไหม สายมันปีเนี่ย แตกเป็นเส้นเลย ถ้าเกิดลวกตอนกลางคืนแล้วไม่มีใครอยู่บ้านหรือว่ากลางวันเวลาคนไปทำงานเยอะๆ ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ท่วมอาการท่วมเต็มบ้านเลยนะครับเนี่ย นี่แหละคือเหตุผลเล็กๆแต่ว่าสำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาของ ระบบน้ำและระบบไฟจำเป็นมากเลยครับถ้าเกิดน้ำรั่วก็จะโดนไฟช็อต ไม่ดีทั้งสองอย่างครับ ต้องคอยหมั่นดูแลรักษาครับถ้าใครอยู่บ้านแล้วก็ต้อง คอยดูแลรักษานะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ